ยิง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  เอายิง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 เฮ้ยมาน้อยนี่นะ น้อยมาน้อยไว้มาน้อย นี่ทุกคนมาน้อย <laughs> ตุยแค่นี้นะ ปลาตัวเทิกเด้อนี่นะตัวเทิกทุกคน คุณตัวนั้นตัวนั้นตัวแม่ทุกคนนี่ ย่อยย่อยย่อยมาเร็วเร็วเร็ว ว้ายจะมานี้จะมานี้เนาะจะมานี้ นี่หูกวมแต่ว่า เอาทุกคนทักทายสบายดีทุกคนตอนเที่ยงเที่ยงทุกคนอยู่ที่เฮือนของเรานะจ๊ะอุ้ยคุณแม่ทำไมสวยจังเลย <laughs> คืองามแท้วันนี้หน้าใสอ่องต้อง <laughs> เอา <laughs> อ้าวพุ่นน่ะเสือเพิ่นกันเลย บงหน้าแม่เสือนะปีนตรงนู้นนี่ โอ้ปีนหนาวแม่นปีนหลังอันนี้เสือเราซื้อมาแต่นครพนม ตอนนั้นอยู่เฉยวะอยู่วัดอย่างสักอย่างนี่แหละ อืม นี่เสืองามเด้อ อยากได้อีกแบบเดี๋ยวจะซื้อให้ อี <laughs> เอาวันนี้ขอโตได้วันนี้นะให้ให้ให้ป่าเยี่ยววันนี้
เที่ยวที่อยาก
เออตอนแรกก็มาโอเคโอเคให้แม่เขาเผาเฮือนทุกคนคนก็ขายเหล้านะนี่เหล้าต้มอย่างหลายทุกคนมาซื้อได้นะ
ใครจะมีดูความ
รอแต่ลูกค้าอย่างเดียวเหล้านะแบบต้มตลอดทุกคน นี่ เอาเอาเดี๋ยวเราไปอันนั้นก่อนไปสวนก่อนทุกคนอ่ะทุกคนทักทายสบายดีตอนเที่ยงทุกคนอากาศฮ้อนฮ้อนเนาะ วันนี้เราจะเดินทางไป จักหน่อยหนึ่งนะ ไปลิ้นจักหน่อยหนึ่ง นี่อันนี้ก็จะเป็น ข้าวทุกคนข้าวเหล่านะ มื้อนี้แม่ของเฮากะหนึ่งข้าวเหล่าแล้วก็ต้มเหล้าพร้อมเนาะนี่ข้าวเหล่าทุกคนไซส์ข้าวเปลี่ยนนะ นี่ ซัมนี้ก็ได้ประมาณห้าถังทุกคนเนาะห้ากระถาง นี่ข้าวซัมนี้ได้ห้ากระถางทุกคน กะข้าวก็เย็นแล้วแหละ แต่ว่าเจ้าของ เจ้าของยังบ่ทันมานะพูดแหละตอนแรงๆพูดแหละจึงมาบอกเราทุกคนอันนี้กะต้มเหล้าทุกคนนี่ ต้มเหล้า ต้มเหล้าปกติเลยนะ ป้าทุกคนมาต้มเหล้าตอนเที่ยงซ้ำโอ้ยอากาศร้อนอีหลี อืมเฮ็ดสองอย่างนะทั้งหนึ่งข้าวต้มเหล้าพร้อมอืม ไปเดี๋ยวเราจะไปหาเก็บผักกันทุกคน เก็บผักแล้วไปเอามาหุงกันนะ วันนี้เราจะไปลิ้นเนาะ ไปลิ้นน้ำหมูนะจ๊ะเดี๋ยวเบิ่งกันว่าเราจะไปลิ้น อ่าน้ำไผ่ <laughs> เนาะนี่สวนผักทุกคน สวนผักนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปเอาผักก่อนว่าไอ้ตัวไก่ นี่อึ๊บ ป้าทุกคนผัก ถึกแดดเนาะนี่ ตอนนี้ก็บ่ายหนึ่งโมงทุกคนแดดก็แห้งแห้งมึงนะผักก็เหี่ยวเลยทุกคน ป้าไม่ได้เอาอย่างมาซ้ำเดี๋ยวเราจะมาเด็ดผักกันเนาะนี่ผักสลัดทุกคน งามๆเลยเหี่ยวมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเด็ดเลยทุกคนเพราะว่าอากาศมันร้อนนะตอนนี้นะ ป้าผักเหี่ยวทุกคนบ่มีสีบ่มีวันเลย อึ๊บอึ๊บว้าย บ่ได้เอาอันอันนั้นมาซ้ำ นี่บ่ได้เอามีดมาทุกคน ประมาณนี้ ใส่ถุงละ เอาไปประมาณสองสามต้นนะ ตอนแรงๆมาต้นมันก็ใหญ่ทุกคนเออเพราะว่าตอนมันแดดนะตอนนี้ก็ได้มันแดดเนี่ยมันก็เลยแบบขึ้นน้อยๆ เหี่ยวพร้อม ผักงามๆเลย ผักเอาอีกต้นหนึ่ง อึ๊บ นี่ อึ๊บว้าย บ่เซฟไปเนาะหักเอาเนาะทุกคน สามต้นพอ คุณอะได้เต็มเลย <laughs> ได้แล้ว อุ้ยได้คือใส่สองหน่วยเลย ได้แล้วทุกคนมาหุ่ง เฮ้ยเพื่อจะเอาได้ ไปได้แล้วทุกคนได้สองอย่างแล้วทางผักทางมะหุ่งนะ เดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วกันเดินทางกันเลยทุกคน อู้นะ <laughs> รถเนี่ยนะทุกคน น้องนั่นเนาะมีแต่เศษเหล็ก <laughs> มีแต่เหล็ก เออ ไปเส้นทางที่เราจะไปกันตรงนี้เลยทุกคนป้าดฮู้ซื่อว่าเจ้าปล่อยน้ำแล้วทุกคนนี่ พระเจ้าปล่อยน้ำเทินแล้วนะว้า คักเนาะอุดมสมบูรณ์เลยแบบนี้ เห็นน้ำเลยอุดมสมบูรณ์ทุกคน ได้ปล่อยน้ำแล้ว คุณน่ะ อุ้ย <laughs> ลมอย่างแห้งทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนหมู่เลยทุกคนนะ ไป เอฟ ซี บางคน เอฟ ซี ก็น่าจะคุ้นๆเลยเนาะว่าเส้นทางนี้ไปเฮือนผู้ใดทุกคน ตอนนี้ก็ลมลมแห้งจนหมวกปิวทุกคน ไปไปกันเลย อ่ะทุกคนตอนนี้เฮากะมาฮอตแล้วนะจ๊ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศก่อน นี่คุ้นอยู่บ่นี่นะป๊าด คุ้นอยู่บ่เนาะนี่ เอ้าเดี๋ยวเบิ่งกันว่าเฮือนผู้ใดเนาะกูหนาเด็กน้อยก็ได้หยอกดิเอาให้ยังอะสอนป่าวะ เอาว่าผู้ใดเป็นป่านี่ผู้ใดเป็นป่าผู้นี้มาเป็นป่า ผู้นั้นเป็นป่าป้าสอนเดียวค่ะ สอนเดียวอยู่ พอที่หัวแล้วระวังเก็บเด้อเอามาฮอตแล้วป้าดว่าสุดนี้ เปลี่ยนไปหลายเนาะเออเฮือนครัวเพิ่นงามเด้อนี่นะเอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
สบายดี
โอ้
<laughs> เออ
โอ้โดนเติร์บ่ได้มาเพิ่นบ่ได้อยู่หลายเดือนนะ
อืม แม่นโดนแล้วบ่ได้เห็นเดียว
เออเพิ่นไป
เออ
ศึกษาหาความรู้
อันนี้ก็ไปเฮียนอันแบบว่าสู้คนกับสู้ทางอันไปเนาะ
เออ เออมีแต่คนส่งหาความรู้เอาว่าเป็นอย่างมื้อนี้ก็ได้เจอกันทุกคน
สู้คนก็ไป อืม
สาวโดล่านี่บ้านใกล้ๆกันเลย
จ้า หน้าก็ขี้หายกว่าเก่าเนาะ
เขาเป็นขาวขึ้นตี้นะ
โบ
เออขาวขึ้นเนาะอ่าเสื้อสีขาวคนให้ขาว
ขาวแล้ว
<laughs> ทางพี่เป็นคุณแม่แม่กับพ่อโด
ย้อง ย้อง
สบายดีเด้
ลาสบายดี
อ
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีแห้งทุกคน
<laughs> นนเด้อบ่ได้เออ
ย้องหลายบ่คืนแล้ว
เพิ่นมาลิ้น
เนาะเป็นมาดินนำ
หมู่โดล่ามาลิ้นนำ
ฮ้อนเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็อากาศฮ้อน
เออ อากาศฮ้อนอีหลีนะ
ฮ้อนฮ้อน
แล้วเริ่ม
เบิ่งไหน
ฮ้อน
ฮ้อนแล้ว
ปาดเฮือนงามทุกคนนี่
งามมันยังบ่แล้ว
โอ้ คักนะ มีบอลล้างถ้วยพร้อมนี่โอ้คักเด้อ ปะนะเงินครัวเรากวงแท้ทุกคน ปุดอันนี้จะเป็นกล่องอย่างน้อยนะกล่องไม่ทราบนี่นะ
เสื้อผ้าพวกเรามาขาย
เสื้อผ้าบอกเอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคน คนนะอันนี้จะเป็นเสื้อผ้าโดลานะเพิ่นขายออนไลน์ทุกคนนี่ นี่เพิ่นสั่งมาขายออนไลน์นะ พุ่นน่ะเป็นกองเลยทุกคนเดี๋ยวเขาจะโฆษณาให้ก่อนนี่ป๊าดกระโปรงมีตัวงามทุกคนนี่ อุ้ยคนนี้ตัวนี้พอดีพอดีใส่นะพอดีเขาก็ใส่ได้ตัวนี้ทุกคน น่าจะตกประมาณสามสิบห้าเออสามสิบเก้าสามสิบเก้าพันกีบทุกคนนี่ มันจะเป็นแบบผ้ากระสอบนะ เอฟ ซี ท่านใด อยากได้ก็ติดต่อโดลาได้เนาะเออกะบางคนก็จะมีเฟซเฟซโดลาอยู่เนาะกะคอมเมนต์แล้วก็อยากได้กระโปรงตัวนั้นตัวนี้เดี๋ยวโดลาเพิ่นสิถ่ายลงนะทุกคนนี่ จะเป็นกระโปรงงามๆทั้งนั้นเลย อ้าวโดลาใส่ตัวนี้ <laughs> นี่เอ้าประมาณนี้ทุกคนเฮากะเอาอ่า
ปานนี้คือสิบลุ้นนะ
เฮากะเอาอ่า หมักหุ่งแล้วก็ผักสลัดมานะวันนี้โดลาเพิ่นจะมาเฮ็ดเมนูทุกคนเอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งเฮ็ดเมนูหยัง
ว่าเดี๋ยวเขาจะไปเก็บผักบุ้งค่ะอยู่เอ่ออยู่สว้นแม่เนาะเออเมื่อเล่นก็มีเลยแล้วเขาซื้อมาให้อย่างนี้
จะไปใส่นี่ โอ
มาเล่นแม่เขาก็มีปะ
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งสวนโดลากันทุกคน
ว่ามีอย่างแม่เนาะ
มีอีหยังแน่ปลูกอีหยังแน่น้อยนะ
คือสิบ่มีอย่างละ โดนแล้วได้ไปได้ไปเข้าสวนนี่กะ
เอาบ่โดนเติบหรอบ่ ตั้งแต่มาลิ้นนำตั้งแต่ครั้งแรกนะยังบ่เคยเข้าสวนเลยไว้เลย
ตั้งแต่อันไปตะเกตก็ไม่ได้เข้าเลยนะจ๊ะ
อืม บ่ ไปเดี๋ยวเบิ่งผักโดลากันว่ามีอีหยังแน่ทุกคน
ก็เป็นน้อยๆอันนี้อีกื
อ มพุ่นนะ
ไหนละ
ปาดอบเอาอีหลีนะส่วนทางพุ่นก็จะเป็นห้องโมบ่
เบิกมะม่วงจ้ะ
ห้องโมเนาะทางพุ่นเนาะ
อ่า
ทางพุ่นเนาะเสียงดังๆพุ่นละ ไป
ไปค่ะ
นี่เข้าสวนทุกคน่
นี มาขอบมะเขือมีบ่จ้า
ปาด ผัก อันนี้เป็นดอกผักกาดซอมเนาะ มะเขือก็มีบ่ โอ้มะเขือ
เขือขืนสิ
<laughs> หม้อมะเขือนี่แหละ มะเขือคือมันจะเป็นหน่วยเหลืองๆแม่อันนี้มะเขือธรรมดามะเขือที่เรากินนี่แหละ
บ่แม่นมะเขือหวาน
ไป สิได้ผักบงนี่นะ
มาเล่นบ่มีแต่บ่ฮู้ว่าเขาซื้อมา
<laughs> นี่โอ้มีข้าวมะเขือนะพูดดิมะเขือมักเล่นเนาะ นี่บ่ผักบงสิเก็บ
เออเก็บพักเก็บ
ป้าทุกคนเนี่ยเบิ่งผักโดดากัน อันนี้จะเป็นผักบงน้ำบ่นี่ น่าจะแม่นนะคิดว่าผักบงน้ำ หรือว่าผักบงใบใหญ่ <laughs> นี่ผู้สาว ผู้สาวเก็บผักทุกคน
ผู้สาวไปสิหายใช่เนาะ
อืมนะ
สีส้ม <laughs> นอนดึก
<laughs> สีส้ม นอนดึกบ่อืมอกหักบ่เนี่ย
แม่ บ่มีผู้บ่าวนะ
บ่มีผู้บ่าวโอ้
<laughs> ยังโสดอยู่ได
อ๋อยังโสดอยู่นะอ้าวรอดไปซะ
้อืม รอดไป
อ๋อเดี๋ยวจะมากินตำฝีมือโดล้าทุกคนนี่
เก็บไปสิหลายๆแน่จังหน่อยนึงเพราะว่ามีคนมากินหลาย
เนาะจะมีคนมากินนำหลายอยู่
กินหลายคนมันจังแซ่บ
กินแล้วคนมันยิ่งแซ่บแหละ
เฮาคือบ่มีตัดวะ
อืม
เฮาคือบ่มีตัดมาตัดเอา
เด็ดเอานี่ บงทุกคน งามๆเลยนะ
ก็เดียวบงใช่ทุกคน
<laughs> ผักบงบ่แม่น
จะหยุดนั่นนี่นะกิน
บ่แม่นบง เอาให้ผู้สาวเก็บไปทุกคนมาเบิ่งสวนดีกว่าคุณนะ
นะเข้าไปอยู่ของท่า
อุ้ยอันนี้ไม่อย่างนี่ต้นมะม่วงบ่
มะม่วง
อ๋อหาก็ออกแล้ว หาก็ไม่อย่าง <laughs> เป็นไง
เกือบล้ม
เออเกือบล้ม
เดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บ
ทุกคนบรรยากาศเฮือนโดล้าเนาะเอาก็จะเป็นผู้ถือกล้องให้ทุกคนเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศทางพุ้นก็จะเป็น บ่อนโมหินทุกคนเนาะ น่ะเสียงดังๆพุ่นแหละ ทางพุ้นก็จะเป็นผาเนาะเป็นภูเขาทุกคนเนาะ เอาเดี๋ยวถ้าโดล้าเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะไปขูดบักหุ่งทุกคนเนาะในการเริ่มตำกันเลยเนาะ ไป เก็บไว้ไว้เด้อเก็บไว้ไว้เด้อ
เดี๋ยวเพิ่งมาจัด
เก็บไว้ไว้เลยอืม สองสาวลาว
ว้าวเป็นแต่เสียวมีดเพิ่นเถอะวะ คืออยากดีใช่เฮาเนี่ยนะ
สองสาวลาวทำกับข้าวให้สองสาวลาวกิน
เบิ่ง อันนี้สุดมาอีกละสาวนึง
เอออ๋อ
สาวนกน้อย
จะมีคนมาเฮ็ดสวยอยู่เด้อนี่นะเดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคน
สาวนกน้อย
สาวนกน้อยบ่อืม
นางเอก
อืมนางเอก
สองน้องโดลา
เอาพอได้หมดได้หัวนะ
อืม
หากินเก่งแน่เนาะมาส่ง
นี่ ว้าเป็นแย่งคำแดงหาหน่อไม้นี่
อืมสุดยอด
ได้ เขายังหาเขาหายังไม่ได้อันอยากได้นะ
เดี๋ยวเบิ่งกันว่าพูดอะไร
มาจ้า นี่เครื่องเฮาก็มีมักถั่ว
ตอนนี้ก็น้องโดลาสาวโดลา
ถั่วฝักยาว
เอยโดลาป้าโดลา
ปอเป็นปลาว่าอายุซ้ำเดียวว่าเป็นปลา
บอกไปหมดเลยนะ กัด ก็ ก็เตรียมเครื่องเคียงที่จะตามได้เรียบร้อยจ้า
มาเตรียมตำบัด
คนอ่ะมีกระเทียมมีหยกเพชร
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะตำมะฮุ่งให้หลานกินเอง
โอเคเดี๋ยวลาซิซิม
อืม
เอาเครื่องเคียงมีอันอย่างอันอย่างนี้หอยดองบ่อันเนี้ย
แม่
อ๋อหอยดอง
ใส่ปลาดอก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
แล้วแบบว่าคนบอกมาเก
อืมเอาตามแต่ลองชิมเบิ่ง
ใส่เกลือใส่
ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
กินเผ็ดบ่เอาเผ็ดบ่
เอาแบบสืบหาสืบหา
เอานับอายุเฮาเนาะ
ก็แบบ <laughs> บอ
คนเออคนละจักอายุนี่ โอ้
<laughs> ประมาณนั้นแหละบ่ตำเผ็ดหลาย อืม
เดี๋ยวป้าจะตำมะละกอให้หลานกินเอง
อืม ปุ่นน่ะมีโจ่งพร้อมได้คนใส่โจ่งพร้อม
โอ้
<laughs> จองก็คือเขาจับออกมาเองอ่ะ เออบ่ฮู้เครื่องเฮือนเขา <laughs> อืมเอาเริ่มตำกันเลยจ้านี่นะ
จ้า
ครกไม้นี่เด้อ ว่ามีครกไม้พร้อมงามเนาะ
อืม เอ้ยแก้บ่ได้ เดี๋ยวจะตำมักพริกก่อน
อ่าตาม โอ้คืออยู่เด้อท่าทางคือแม่ค้าอยู่นะคล้ายๆอยู่นะ
อ่าสิไปเปิดอันร้านตำหุ่งกับเด้อบัดนี้
เอ อ
เสื้อติ บอกอื่นนี่เสื้อบอก
มองไปสละ
บ่ได้ตามคน
เออเสื้ออะไรคันนี้เอ้าคันตำเซฟกับตำแล้วแหละส่วนอย่าง อืม
บ่มีดิน
เดี๋ยวนะ
เขาเปิดอยู่แต่ในไปสิเข้ามากิน
ต้องมีดินทางนอกเนาะ
อืม
เดี๋ยวนะแหลกแล้วบ่นี่นะ
ยัง
เพชรขึ้นไปนะ
มักเพชรขี้ที่
อืม เพชรขี้ที่บ่เออ เอาตำยังเส้นไหนมานี่ เอานี่บ่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใส่อันนี้บ่
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
เฮฮาทุกคนโดนๆได้เห็นเถอะนะ นี่ มาชิมฝีมือสาวโดลาทุกคน ตำส้มให้เฮากิน อยู่เฮือนกับต้มเหล้าได้ มีขี้เหล้าอยู่แต่ว่าบ่ได้เอามาเพราะว่า
อืม เพิ่นน่าจะติดใจตำมะฮุ่งเฮาตอนเฮาตำ เข้มๆซะดอก
เค็มๆเนาะ เอาเอาอันนี้ใส่ก่อนนี่อืมเอาอันนี้ใส่ก่อนแม่เอาอันนี้ใส่ก่อน
อ่ะ เอานี่ดิ บ่แม่นว่าใส่เป็นงัวคน
บอตามอันนี้ใส่ก่อน
อ่ะเอานี่ก็ได้
อืมเอา
ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่ อืม
เอ่อตามแบบ
คือคืออยู่เด้อเนี่ย
โบโบเบเบ
แม่นตามพอบุ๊บบุ๊บขอให้มันเตะนะ
อุ้ยคือว่าอันนั้นแหละ
อ่าท่าทางคือเยอะนี่แม่สีเลือนทุกคนซ้อมมานี่ ซ้อมเป็นแม่สีเลือนเนาะ
ซ้อมมาซ้อม
ผู้ใดเด้เนาะผู้เบาไทยผู้เบาลาว
ประมาณ ปีสอง ประมาณปีสองพันสี่สิบ
ปีสองพันสี่สิบ
ถ้าบ่เท่าก่อน
หัวงอกแล้วมาจับ
ตอนนี้ก็ยังงอกเลยดิ
อืม
งอกเลยนะ
มันจะมันจะเป็นผมเส้นใหญ่เนี่ย คนแบบผมเส้นใหญ่มันสีแบบ
เลือดบดี เลือดบดีก็เลย
ผมมันสีงอกไวคันผมเส้นน้อยมันสีนานงอก ปกติแล้วเส้นใหญ่นะ อ่ะแล้วเราบอกทางนะ
จะสำได้เลยจนเอิ้นอันป้าไอ้กินนี่ มา
โอเคใส่อย่างแน่นี้มาเบิ่งดู
อันนี้ใส่ใส่น้ำตาลค่ะ
อ๋อน้ำตาลวะ
น้ำตาล ก็จะเป็นเรื่องตับเซฟดิ
น้ำตอกน้ำตาล
สลาบอก
ตามแต่เลยใส่ไปเลย เฮากันนั่งอยู่หน้าพัดลมทุกคนนี่
เป็นไง
น่าจะยินเสียงพัดลมเลยนะพัดมาก็ได้
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เอาวะ
เนี่ยเขาเห็นอันใส่เป็นงอเขาจะตกใจ
อืม ต่อไปทุกคนโดรามันจะใส่
ใส่บลายดอก
หอยดองบ่อันนี้หอยยัง
ไม่ดู
อาหารมนุษย์หอยยังหอยนางรมบ่
โอ้
หอยแครงบ่
ยักคือหอยนางรมนั่นแหละ
อืมหรือว่าหอยเซอรี่ หอยเซอรี่ดองอ่ะ ใส่บ่เนาะ
ใส่ในหนึ่งเหรอเนาะ
อืม ใส่เป็นยังคือเป็นยังน่ะ
มันเป็นอันนี้หอยอันนี้
หอมอยู่เด้อ ใส่รสใส่รส
นั่นน่ะ บ่ยำบ่มาก
อ้าวบ่ใส่อีก ลองเบิ่งบ่เคยกิน
โอ้มันสิบ่อันถ้าว่าบ่มักบ่ของเฮาบ่เซฟแล้ว
เอ อเอาเอาประมาณนั้นแหละ เอาไปเอามาหุงใส่เลยบนน้ำมาหุงก็ได้
โอ้ยหยอกซื่อๆมันก็เซฟไปนั่นแหละเนาะ
เอายั่วๆมันดูค่ะ
อันนี้ก็
อ่
ข้าวปุ้นกับบ่มีจ้า
น่ากินเนาะ อืม
เอาซิมมาก่อน
เอา ซิมเด้อบัดนี้ซิมเลยเจ้าอะไรซิม
ซิม
จะว่าแซ่บกับแซ่บบ่แซ่บแล้วก็ย่า
เนอะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> แม่แหละซ้ำนี่แหละ
แล้วแซ่บมาก
โอ้ยเสียไม่ยังใส่น้ำปลาอยู่ทุกคน เอาเรียวๆเลยนะอืมเอาเรียวๆเลยทุกคนบ่ตัดบ่หยังเลย
มันจางเลย ใส่หน่อยนึง ใส่หน่อยนึง
ให้เบิ่งเลยว่าเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใด แบบเรียวๆ
ใส่หน่อยเดียวเองมันจะเป็นอะไรปะ
อืม
มังนาวกูมา
ทุกคน คนอ่ะป๊าดมากินแก้มมาเนี่ยคือป่องกระปลาคือปลากระป๋อง
บ้า บ้า เอาหลาย
<laughs> ป่องกระปลาปลากระป๋อง เอออันนี้หอยเนาะ
ลุงน้อยเอาน้ำมาลงนี่
อืมหอยดอกแล้วคนมากินกับตำแซ่บให้เด้อนะแต่ก็มีผู้สาวมากินน้ำเด้อนี
สาว่แม่ฮ้าง สาวแม่ห้างมีติ
<laughs> สาวปูนาจ้านี่ถึงว่าจะมีน้องแล้วก็ยังงามอยู่เลย
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
หุ่นยังเป๊ะอยู่
ขั้นขั้นขั้นเป็นเฮาแล้วคือสีบุกไปบ้านนึง
<laughs>
เอาไปเออ
จนเป๋ทาง <laughs> เป๋พอตุยเนาะ <laughs> อื
มันบ่มีลูกครับ มันไม่ลูกบ่มีปัวยังไปไม่ไหวเลยเนาะ
ม ตุยเนาะเอาเอามากิน
ปรารถนา ปรารถนาจุดเอิ้นน่ะป้าละ
เออบ่หยอกสื่องามอยู่
ไอ้เราบ่ตุ้ย
สั่งว่า
อยากตุ้ยกับบ่ตุ้ย
อืม
โดย
ชิมฝีมือของโดลาทุกคนโมโนเอาจะคำเนาะ
เออเอ็มแล้วก็เอ็ม
คือกินน้อยแท้
นี่ขออนุญาตใส่มือนะกินใส่มือทุกคนมันจึงเซฟนี่
มันจะแซ่บ
เอากินก่อนเด้อนี่นะ
เป็นยังไง
มาทุกคน
ไปกันได้อยู่
อืม
แบบ
อืม อืม แซ่บเด้อ
เข้ากันดีไปไปไหนอ่ะ
เอาน้ำออก
อืม
เอาตามหุ้งใช่ได้
แซ่บแซ่บ นะผู้สาว
อืม โอ้โหโอ้นี่จ้า
ว่ากินกับเลย
เปื้อนหมดเลย
อืมเนาะ
เพื่อนแล้วกินเพื่อน
นะ
คือแบบว่ารู้สึกแบบว่าเด่นกว่าหมู่เลยเนาะ
อ่า อืมคนขาวเว้ย
เฮาเบิ่งเบิ่งของเฮา
คน คนขาวเว้ย
เอาเรื่องก่อน
คนอ่ะไอไอเราลุกออกเลยแสงยับเลย
เบิ่งอันคนมีลูกกับคนบ่มีลูกไง
อืม
แตกต่างกันขนาดเว้ย
โอ้ยดำๆแล้วเลยเลยเอาอย่างไร
มันกองซื้อจ้า มันกองซื้อน้องกองลงไปตะเบิ่ง อ๋อเนาะ
มาทุกคนมากินน้ำกันเด้อนี่นะแซ่บๆเลยอยู่ที่เฮือน
มันก็คือมันก็คือตัวจริงนั่นแหละ
แซ่บอยู่เลยเนาะ
สาวโดล่าเด้อนี่นะ
โดลาโตซีมึงดู
เนาะแซ่บเลย
ไม่อะ
ป้ากินมานี่เลยเอ้าอาจจะคำเนาะให้อายคนกิน
น้องไม่อยาก
นะป้าคำโตโตๆมา
เอาตัวโตด้วยนะ
คำโตโตเอ้า อ่า
ข้าวเดียวเด้อกับ
แซ่บบ่
เนาะ
เข้ากันบ่
อืม
อุ้ย พี่แซ่บเนาะ <laughs> แซ่บเนาะบางคนนี้กินเท่านี้ว่าแซ่บยังไม่กินเลย
ลองไหม
<laughs> เอาโดล่าซิมนู้นอ่ะเอาไปคำนู้น กินได้อยู่บ่นะ
ได้อยู่
เออ
เจอตำหุ่งเจอน้ำตำหุ่งหลายๆ
เอาเอาจะคำมังนู้นเนี่ยเออเนาะสดเลยสดเลยนี่
เออ
น้ำบวง
เอาบ่วงนะ
เยอะเยอะกินแล้วบานวะ
อ่า
เยอะมันหยัง
ย้อยแบบบ่เคยลองกินนะแบบนี้ค่ะมีแต่ใส่ตำ
เอาไปยังบ่เคยบ่ยังบ่เคยกินเนาะ
มันก็แซ่บอยู่เนาะมัน
มีแต่ใส่ตำกินเลย
อืมบ่เอาใส่ใส่ลองมาเนาะดูลาชิมมาเนาะ
เอาตัวน้อยซะ
คนมีตัวน้อยตัวใหญ่
มันก็เป็นอันโดราบ่มักกินของดองคือซื้อมาของดองทุกอันแม่
อืม อื เอา
แล้วก็อ้าย
แต่เพิ่นมักไปแต่กินดอก
ไปกินดองไปกินดองมาของดองนะ
อ่ะ กินนะเด้อ
โอเค
อ้าวบุเข้าบุลงปาก
อืม มา เอาลุยวันนี้
อืมนัวอยู่
มากินน้ำกันเด้อนี่นะแซ่บๆเลย
เราจะส่งบ่วงอายมา
แซ่บอยู่ หอยดอง
หอยดอง
จะน่ะโลออกมาอีกเลยนี่ แซ่บเลยมันเกินแบบแมงภู
ดินอังกา รู้ใจครับรสชาติเค็ม จมูกรสชาติ
ดินบอกเกลือเนาะ
ว่ามัน แซ่บอยู่คือหอยแครง อืมคล้ายๆหอยแครง
กินแล้วบอกให้แมงภู
เนี่ยเออกินแล้ว